คุณลูกค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องออกไปข้างนอกกันแล้วนะคะ คุณพ่อเอารถมารอที่หน้าบ้านแล้วนะคะ
แม่คะขออีกแป๊บนึงได้ไหมคะ
อีกแป๊บนึงเหรอ อ่ะ งั้นเดี๋ยวคุณแม่ไปทาลิปแป๊บหนึ่งแล้วก็หยิบกระเป๋าแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวหนูไปเจอกันที่รถนะคะ โอเคไหมคะ
โอเค ค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดี
อะไรคุณพ่อ
เด็กๆขาไปได้แล้วค่ะขึ้นรถได้แล้ว
โอ้ยค่ะหนูขออีกแป๊บเดียวเท่านั้น
อีกแป๊บเดียวเมื่อกี้ก็แป๊บเดียวแล้วอะลูกเอางี้ดีกว่ารถคุณพ่อเนี่ย New NISSAN TERRA เนี่ยเป็นรถวิเศษพ่อสามารถเสก Jurassic Park ขึ้นไปบนรถพ่อได้เลยสนใจไหม อ่ะใครอยากไปยกมือขึ้น ไปแล้วไปไปเร็ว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  แม่ขาช่วยพับเบาะให้หน่อยค่ะเดี๋ยวพ่อจะทำโรงหนังให้กับเด็กๆค่ะ
คะ ได้เลยค่ะ
เด็กขึ้นรถเลยค่ะ เดี๋ยวพ่อนิวนะคะจะสร้างโรงหนังให้นะคะนี่เดี๋ยวคุณพ่อนะคะจะเอาอุปกรณ์อันนี้เสียบเชื่อมต่อเข้ากับ HDMI ในรถของเราแล้วก็เปิดหน้าจอแค่นี้หนูก็สามารถดู Netflix ดูการ์ตูนดูหนังที่หนูชอบกันได้เลยง่ายๆเหมือนยกโรงหนังในบ้านมาบนรถเลย
คุณแม่คะ ถ้าเกิดหนูดูเรื่องนี้จบหนูขอดูอีกเรื่องต่อด้วยได้ไหมเอ่ย
ก็ได้นะคะ แต่ว่าแลกกับคืนนี้ว่าไม่มี Movie Night นะคะ แล้วหนูก็ดูแบบยาวๆบนรถไปเลยดีไหมคะ
งั้นหนูดูแค่เรื่องเดียวให้จบแล้วหนูก็ไม่ดูแล้วค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ แหมเรื่องรถนี่พ่อเขาเอาอยู่ทุกอย่างจริงๆนะเนี่ย โดยเฉพาะ New NISSAN TERRA เนี่ยเขาเป็นทุกอย่างให้กับครอบครัวเราเลย ไปดีกว่าค่ะพ่อไปเร็วเดี๋ยวสาย
ไปค่ะ